คุณเอากระดูกไปโปรยที่ทะเลแล้วไม่ใช่เหรอพวกเราเผากระดาษให้เขาจะได้รับไหม
ได้รับสิพ่อฉันบอกแล้วว่ามันทะลุกันหมด แม่น้ำลำคลองทะเลกว้างต่างก็เหมือนกันทั้งนั้น
ทำไมเธอดื่มเองล่ะ พ่อบอกว่าเผาเสร็จต้องสาดเหล้า3 จอกนะ
อ๋อฉันรู้ฉันรู้ ฉันแค่ลองชิมแทนแม่ฉันนะเดี๋ยวจะดื่มพร้อมกับท่านนะ
มาพี่ลองบ้างไม่เคยกินเหล้าขาวเลย
เป็นไงบ้าง
ดื่มยากจริงๆด้วย
นี่ก็คือรสชาติของชีวิตไง
อย่าทำไปลึกซึ้งนะ
จริงๆนะพ่อหลิงบอกว่า เปรี้ยวหวานขมเผ็ดน่ะเปรี้ยวหวานก่อนค่อยขมเผ็ด ความหมายก็คือ ระหว่างทางที่คนเราเติบโตเจอเปรี้ยวหวานก่อนจะเยอะกว่าหน่อยจากนั้นค่อยขมเผ็ดเยอะกว่าหน่อย เหล้านี่ก็คือรสขมเผ็ด มีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่ดื่มได้ แล้วก็มีแต่ผู้ใหญ่ถึงจะเข้าใจ
แต่สีของรสขมเผ็ดเนี่ย เหมือนกับน้ำเปล่าเลยนะ
นี่ถึงจะมีความชงนไง พี่ดูสิสีใสๆธรรมดาธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไรเหมือนกับน้ำเปล่าจริงๆนั่นแหละแต่พอดื่มอึกนึงก็จัดจ้านทำให้น้ำตาไหลได้ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เธออย่าอ้วกนะดีเจียน
อืม
ถ้าจะอ้วกบอกด้วย
อืม อืม
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ คลายมือคลายมือคลายมือรัดจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
พี่รอง
ฮะ
พี่อย่าไปนะ
เธอว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าพี่อย่าไปนะ
พี่ไม่ไปหรอก ไม่ไปไหนอีกแล้ว ถ้าหลิงเซียวกลับมาไม่ได้ยังมีพี่รองนะ
โอ้ยกลิ่นเหล้าหึงเลยพี่ก็ตามใจเขาอะ
เฮ้ยก็เห็นไม่ได้ดื่มเยอะเท่าไหร่เนี่ย อีกอย่างใครจะรู้ว่าเหล้าขาวแรงขนาดนี้
ถ้าพี่ตามใจเขาอะไรก็กล้าดื่มอะคราวหน้าให้ยาเบื่อหนูเขาก็คงกล้ากิน เอ้ยนี่
ฮะ
ทำอะไรอะ เอาเถอะพี่กลับไปเถอะฉันดูแลเขาเอง
อ๋อเดี๋ยวไปเอาผ้าขนหนูมาเช็ดหน้าเช็ดเท้าให้นะ
เฮ้ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วยังทำตัวเหมือนเด็กอีกเหรออย่าให้เป็นขี้ปากชาวบ้านได้ไหม
อ๋อ งั้นฉันกลับก่อนนะ
กลับไปเถอะ เอ๊ะ
ฮะ
ยังติดต่อลิงเซียวไม่ได้เหรอ
ยังเลย
แปลกจังเลยอะทำไมไม่ติดต่อฉันมาเลยนะ
ขนาดฉันยังไม่ติดต่อทำไมต้องติดต่อเธอด้วย
ฉันจะเหมือนพี่ได้ยังไงเล่า
หมายความว่าไง
เอาเถอะกลับบ้านไปเถอะไปนอนได้แล้ว
ฟังเธอพูดแบบนี้แล้วไม่ค่อยหมายความว่าไงอะ
ไปสิไปนอนได้แล้วไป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  หลี่เจียนเจียนให้นอนดีๆได้ไหม ไม่หลี่เจียนเจียน เปลี่ยนชุดแล้วนอนนะ
อืม อืม
ญาติๆเขากลับไปแล้วเหรอ
อืม ที่ควรกลับก็กลับกันหมดแล้วที่ยังไม่กลับก็ส่งไปพักผ่อนที่โรงแรมน่ะ
ฉันละนับถือนายจริงๆ ทำเรื่องตั้งมากมายก่ายกองขนาดนั้นคนเดียวได้ยังไงกัน
เฮ้ย มันเป็นธรรมเนียมของบ้านเกิดหุ้ยอิงไงจัดงานครบรอบครั้งใหญ่ทุกปีลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง21 ปีแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ยุ่งแค่ครั้งนี้แหละ
ฉันจะดื่มเป็นเพื่อนนายนะ
ทำไมวันนี้นายดื่มได้ล่ะ
อ๋อ ก็ตั้งใจลามาไงเล่า
อืม
อ่ะมา
เฮ้ยนายว่า วันเวลา มันผ่านไป แค่แป๊บเดียว หุ้ยอิงก็จากไปทั้ง21 ปีแล้ว เฮ้ยใช้ชีวิตยุ่งเหยิงวุ่นวายจริงๆเลยนะ <laughs> แต่ก็ผ่านมาได้ <laughs> วันนี้คลึกครื้นขนาดนี้ แล้วอยู่ๆก็เงียบลง ในใจรู้สึกเหงาพิกล
เนี่ยเราสองคนรู้จักกันมาจะ20 ปีแล้ว ตอนนั้นเด็กๆตัวเล็กแค่นี้เองตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว <laughs> พวกเราน่ะแก่แล้ว แต่ก่อนพวกเราเนี่ยนะทำงานหามรุ่งหามค่ำอดนอนทั้งคืนยังไม่รู้สึกอะไรนอนตื่นขึ้นมาชดเชยกลับมาหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ใช่นะสิ นายน่ะอายุมากแล้วนายก็ดูแลตัวเองหน่อย ถ้าป่วยไปจริงๆจะเป็นการเพิ่มความยุ่งยากให้หลิงเซียวนะ หลายปีมานี้เน่ะเด็กคนนั้นลำบากมากพอแล้ว
ที่จะพูดให้ฟังนะ คิดถึงตอนแรกฉันไม่ควรให้เขาไปเรียนที่สิงคโปร์เลย
พูดเรื่องนี้จะมีประโยชน์อะไร เรื่องมันผ่านมานานแล้ว นี่ ที่หลิงเซียวโทรหานายตอนบ่ายนะคุยเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็ บอกว่า วันแรกขึ้นเครื่องไม่ทัน
อ๋อ
เปลี่ยนเครื่องก็เสียเวลาไปอีกวันหนึ่ง มือถือก็พัง ยืมมือถือคนอื่นที่สนามบินมาโทรหาฉัน พอฉันฟังปุ๊บก็รู้เลยว่าโกหกฉันแน่นอน เฉินถิงต้องก่อเรื่องให้หลิงเซียวอีกแล้วแน่นอน ไม่แน่มือถือนั่นนะเฉินถิงอาจจะเป็นคนทุบก็ได้นะฉันอยากโทรหาเฉินถิงจริงๆจะถามเขาว่าเมื่อก่อนไม่สนใจไม่ดูแลลูกทำไมตอนนี้มีหน้ามาผูกมัดลูกเอาไว้ เฮ้ย
อ๋อน่าจะเป็นหลิงเซียว
กลับมาแล้ว อ๋อ
พ่อครับ
กลับมาแล้วเหรอเข้ามาสิมาเลย
อ๋อ
พ่อหลี
อ๋อมา
นี่ แกพูดกับแม่ ของแกเรียบร้อยแล้วใช่หรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
นั่งสิเดี๋ยวพ่อจะเอาบะหมี่มาให้นะ
พ่อหลีไม่ต้องหรอกครับผมกินบนเครื่องแล้วอ๋อเดี๋ยวผมจะจุดธูปไหว้แม่ตอนนี้ยังไม่สายไปใช่ไหมครับ
ฮะ อ๋อไม่สายหรอกไม่สายยังไม่เลยเที่ยงคืนก็ได้ทั้งนั้นละรีบไปเถอะ หุยอิงเอ้ย ลูกๆ3 คน มาไหว้กันครบแล้วนะ คุณอยู่บนฟ้านะ ต้องปกปักรักษาพวกเขาด้วยนะ
พ่อหลีครับ จินเจียกับจือชิวกลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อ เสี่ยวเจียนน่ะวันนี้ตอนกลางวันก็รอแกที่หน้าหมู่บ้านทั้งวันอีกแล้วนะฟ้ามืดถึงได้เผากระดาษพอเผากระดาษเสร็จก็กลับบ้านไปเลย
ที่แกฝากพ่อไปบอกเจนเจนว่าแกจะกลับมาคืนนี้พ่อยุ่งจนลืมไปเลย
ฮะ ที่แท้เสี่ยวเจียนไม่รู้เหรอว่าคืนนี้หลิงเซียวจะมา
ก็ฉันไม่ได้บอกเขาฉันลืมไง
ปะโถเอ้ยนายนี่
พ่อหลีครับผมกลับก่อนนะครับพรุ่งนี้ต้องทำงานอีก
นี่ระหว่างทางระวังตัวด้วยเหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะอย่าเซ่อซ่าล่ะรู้ไหมฮะ
ครับ
ค่อยๆไปนะ
โอ้ยนายดูความจำฉันสิ
เฮ้ยนายรีบไปเถอะนายจำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
เออนี่ กว่าฉันจะขอลางานได้ไม่ง่ายเลยนะฉันยังดื่มได้อีกนิดนึงอ่ะ
พอละขี้ลืมอย่างนี้จะดื่มอีกเลย
เอาเฮ้ย
เรื่องแค่นี้นายยังจำไม่ได้ ให้เสี่ยวเจียนรออยู่ข้างนอกรอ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 มากี่วันแล้วอะ
เจ็บจริง อุ๊ยจุ๊บ อรุณสวัสดิ์
ฉันฝันไปมั้ง คงไม่ได้หมายถึงแบบนั้นมั้ง
ไอ้เจียนเจียน รีบออกมากินข้าวอย่าอึดอัด
ลูกพี่ ถึงจะไม่มีเที่ยวบินตรงแล้วพี่เปลี่ยนเครื่องไปวันหนึ่งพี่ก็โทรกลับมาบ้างก็ได้มั้ง
ฉันยืมมือถือคนอื่นที่สนามบินโทรหาเจียนเจียนกับจือชิวแล้วเนอะแต่ว่าไม่มีคนรับ
อ๋อ ผมเห็นว่าโทรมาจากเขตบริหารพิเศษผมนึกว่าเป็นเบอร์พวกมิจฉาชีพก็เลยไม่รับนะ
เฮ้ยพวกพี่นี่วุ่นวายจริงๆเลย เย่เลี่ยงบอกว่าแม่เขาให้กลับไปพักที่บ้าน2-3 วัน
นั่นเหรอ แล้วทำไมฉันเห็นเขาหน้าบูดขนาดนั้นแต่เช้าเลย
มิน่าล่ะที่เขาย้ายออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าไม่อยากโดนแม่เขาโจมตีทุกวันพอกลับบ้านทีก็ขาสั่นพับๆแล้ว เมื่อวานหลิงเซียวกลับมาดึกขนาดนั้น วันนี้เขาก็ไปตั้งแต่เช้ายังไม่รู้เลยสิว่าหลิงเซียวกลับมาแล้ว
เออจริงด้วย
นี่ถือโอกาสที่เย่เลี่ยงไม่อยู่พวกเรามาสัมภาษณ์พี่ชายเธอกัน พี่หมายปองเย่เลี่ยงที่ทั้งสวยทั้งใจกว้างของพวกเรามานานแค่ไหนแล้วเหรอ
หมายปองเหรอ
ถึงการทำตัวคลุมเครือจะดูดีแต่การคบกันเป็นเรื่องเป็นราวสบายใจกว่ามั้ง เย่เลี่ยงของเราก็สารภาพรักกับพี่แล้วด้วยถือโอกาสนี้คบกันเลยสิ
ความสัมพันธ์คลุมเครือเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสารภาพรักแล้วเหรอ เขาบอกกับฉันว่าจะดูไปอีกหน่อย
พี่ก็รู้ว่าเย่เลี่ยงชอบหลิงเซียวเหรอ
อ๋อรู้ตั้งนานแล้ว
ฉันต้องคุยกับเย่เลี่ยงให้ชัดเจนว่าฉันมีคนที่ชอบแล้ว
คนที่พี่ชอบก็คือเย่เลี่ยงไม่ใช่เหรอ ฮะ ไม่ใช่เหรอ งั้นที่พี่บอกว่าชอบรุ่นน้องตอนม.ปลาย คุณพระ
อืม